พลูคาว ผักพื้นบ้านที่หลายคนนิยมนำมาเป็นเครื่องเคียง รับประทานจนชินตานั้น เชื่อหรือไม่ว่ามีคุณประโยชน์ซ่อนอยู่มากมายอย่างไม่น่าเชื่อค่ะ เริ่มจากฤทธิ์ในการต่อต้านเชื้อไวรัสบางชนิดที่ก่อให้เกิดโรคหวัด หลอดลมอักเสบ ทอนซิลอักเสบ ปอดอักเสบ ฤทธิ์ต่อต้านเชื้อแบคทีเรีย ช่วยป้องกันอาการท้องเสีย โรคทางเดินอาหาร ติดเชื้อทางเดินหายใจ แต่ที่น่าสนใจที่สุดคือ ฤทธิ์ในการต้านอนุมูลอิสระ และกระตุ้นภูมิคุ้มกันได้อย่างดีมาก คณะนักวิจัยมหาวิทยาลัยขอนแก่น ได้ค้นพบข้อเท็จจริงว่า ในใบพลูคาว มีจุลินทรีย์สายพันธุ์หนึ่ง ที่ช่วยกระตุ้นภูมิคุ้มกันในตัวมนุษย์ได้ดี จึงได้มีการวิจัย และทดลองผลิตในรูปน้ำสมุนไพร กับเทคโนโลยีชีวภาพ โดยใช้พลูคาวเป็นสมุนไพรตั้งต้น และได้นำมาทดลองกับผู้ป่วยมะเร็งหลายชนิด ผลปรากฏว่าสามารถกระตุ้นภูมิคุ้มกันในผู้ป่วยมะเร็งให้สูงขึ้น สามารถยื้อชีวิตผู้ป่วยมะเร็งไว้ได้อีกด้วยค่ะ ปัจจุบันพลูคาวถูกนำมาผลิตในรูปแบบหลากหลาย ส่งออกขายไปยังตลาดต่างประเทศ โดยมีตลาดใหญ่ในอเมริกาและแอฟริกา เรียกว่าสมุนไพรไทย ดังไปไกลทั่วโลก แถมยังช่วยกระตุ้นเศรษฐกิจไทยได้อีกทางด้วยค่ะ
วันนี้เนี่ยนะคะอยากจะเล่าประสบการณ์ส่วนตัวหลังจากที่ตัวเองได้ลองดื่มน้ำพลูคาวมานะคะสิ่งที่เกิดขึ้นคือสมัยก่อนเนี่ยสอนจะเป็นคนที่ป่วยง่ายมากคุณผู้ชมคะคือ เป็นหวัดง่ายแล้วเป็นหวัดทีเนี่ยเขาเรียกว่าเป็นแล้วทรุดแล้วหนักลงเรื่อยๆแล้วก็เอาประโยชน์จากพลูคาวมาดูแลตัวเองแบบนี้เนี่ยรู้สึกได้เลยว่าที่ผ่านมาเนี่ยไม่เคยป่วยเป็นหวัดได้ง่ายๆอีกเลยนั่นก็เป็นประสบการณ์และเรื่องราวดีๆที่น่าสนใจในการดูแลสุขภาพนะคะที่อยากจะบอกต่อเป็นเรื่องเล่าดีๆที่คุณผู้ชมสามารถนำไปดูแลสุขภาพได้เองเช่นกันค่ะเพราะฉะนั้นใครที่มีอาการป่วยง่ายนะคะแล้วก็ภูมิตกนะคะอยากจะดูแลกระตุ้นให้ภูมิของตัวเองแข็งแรงเพื่อเป็นการดูแลสุขภาพในระยะยาวนะคะสนใจในเรื่องนี้เนี่ยลองศึกษาสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้ค่ะที่เบอร์ศูนย์ แปด สองนะคะ สี่ เจ็ด ห้า สี่ ห้า ห้า สี่ค่ะและอีกเบอร์หนึ่งนะคะ ศูนย์ แปด หนึ่ง เก้า แปด แปด เก้า หนึ่ง ห้า หกนะคะและเบอร์ ศูนย์ แปด ห้า เก้า ห้า ห้า สี่ ศูนย์ สอง สองนะคะเราก็อยากเป็นส่วนหนึ่งนะคะที่ช่วยร่วมรณรงค์ค่ะให้คนไทยเนี่ยหันมาเห็นสิ่งดีๆในบ้านของเราไม่ว่าจะเป็นเรื่องของสมุนไพรไทยนะคะภูมิปัญญาของคนไทยค่ะที่ได้คิดค้นแล้วก็หาความมหัศจรรย์ที่อยู่ในพืชพันธุ์ธรรมชาติในบ้านเราเนี่ยเจอออกมาใช้ได้ประโยชน์กันนะคะคุณผู้ชมก็ลองไปศึกษาแล้วก็สอบถามได้ค่ะวันนี้นะคะต้องขอขอบคุณผู้สนับสนุนรายการทุกท่านนะคะน้ำดื่มตราสิงห์ค่ะผลิตภัณฑ์เสริมอาหารคณิษฐาฟรุตามินนะคะครีมหน้าเรียวรีเฟสผลิตภัณฑ์ตราข้าวทองแม่พลอยและเครื่องผลิตน้ำดื่มอะคาไล เค วาย เค ค่ะวันนี้เวลาหมดแล้วนะคะสัญญาค่ะอังคารหน้านะคะจะเตรียมเรื่องราวดีๆที่น่าสนใจไว้รอคุณผู้ชมทางช่องห้าแห่งนี้บ่ายสองโมงตรงแล้วเจอกันสวัสดีค่ะ
De mi vida un pedacito que yo quiero como a nadie de querer.